อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามนะมาวันนี้ Crypto Gold ทุน สามร้อยครับผมมาดูกัน เออปกติเราชอบเล่นทุน ห้าร้อยใช่ป่ะวันนี้ทุน สามร้อยครับเออ เดี๋ยวรู้เลย bet สิบป่ะ สวยๆลูกเอ้ย สวยๆลูก สวยสวยสวยลูก เออสวยๆลูก ยังไง ยังไง เอ้ยสวยๆลูก เอโด เอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะ เอาวะ สวยเออสวยๆลูก เอเอ้ย สั่งได้ตามใบสั่งด้วย แชดดอ เอ้ยโอ้โหนี่ถ้าเป็นใน free spin นะเงยคูณกระจุยกระจายอ่ะ สวยๆลูก เออโหเข้าดีว่ะ เข้าดีเหรอทุกคน เออ ฮึบ อืม ไม่โอ้ยแช่ดอกนี้หมับเข้าให้ หืมสวยสวยสวย สวยสวยสวยครับสวยสวยครับทุกคน สวยสวยครับ เออเอต่อ หมับเข้าให้สวยๆนะ โอ้โหจบเลย เข้าดีจังวะเฮ้ยขึ้น bet ดีกว่ามา bet สามสิบไป bet สามสิบไปเลย สวยๆลูกเจ เอ้ย อืม ฮึบ ฮึบเจ็ดโด มาแล้วทุกคน free spin เข้าเฉยครับ bet สามสิบโอ้โห เอาว่าเอาว่า เอาว่า โอ้โห ลองวัดใจเปลี่ยน bet สามสิบเข้าครับทุกคน เช่นี่ถ้าไม่เข้าก็มีหนาวเหมือนกันอ่ะ เออ โอ้ยสวยว่ะ มาดูว่า bet สามสิบเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห น่าจะได้ยากกว่าไอตอนี้เขาเรียกมันมันมันคือมันคืออะไรอ่ะ มันคือเครื่องอะไรวะทุกคน แล้วมาแม่งแบบบังตัวอื่นหมดเลยเฮ้ยสองแถวปิดมิดเลย คือกะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องมีตัวจ่ายตัวอื่นแล้วอะ เออ สวยยังไง เอ้ยได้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  ได้อยู่เออ ยังไงต่อไหม อืม ดอกนี้เก้าร้อยเก้าสิบ เออยังไง ต่อเบ้าต่อหรือเปล่า เจเบ้าเจเบ้าเอ้ย คูณสิบเอ็ดแล้วเว้ยทุกคน คูณเยอะแล้วนะเนี่ย คือถ้าเข้าดอกสวยๆอะรู้เรื่องเลย เออ เออยังไง เออยังไงล่ะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมแถวสองเหมือนกันด้วย หมับเขาให้ รู้เรื่องครับทุกคน เออยังได้ต่อ โอเคคูณสิบสี่แล้วเว้ย ดอกนี้ มาสองพันร้อยครับ เออตอนนี้รวมทุนได้สามพันสี่แล้ว โหเข้าโคตรดีวันนี้ เออคิวแถวแรกมาลูก เอ้ย โอเค จบ free spin ไม่ถึงสี่นาทีอ่ะทุกคนไม่ถึงสี่นาทีจริงๆอ่ะ ได้มาเท่าไหร่วะเราทุนสามร้อยได้มาสามพันสี่แล้วอ่ะ เฮ้ยอย่างเร็วเคแถวสามมาลูกมาเอ้ย bet สี่สิบมาขึ้น bet สี่สิบครับ โอ้โอ้โอ้ เท่วันนี้ดีจัดอะโอ้วันนี้แบบดีมากครับ โอ้โหดูดิ free spin จงมา นี่ดับ free spin bet สี่สิบนะโอ้โห แล้วถ้าเข้าแบบเมื่อกี้นะโอ้โห คิดดูดิทุกคน ยี่แตกหมื่นแน่นอนอะ มีแตกหมื่นอะบอกเลย เออยังไง โอ้โหไม่ได้วะ เจแถวแรกมาลูก อุ้ยได้อยู่เจแถวแรกมา ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดายว่ะ โอ้โหไอ้เครื่องนี้โคตรเกลียดเลยไอ้ที่มันเป็นเหมือนตู้หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยมา bet ห้าสิบทุกคน เฮ็ดเช่ bet สี่สิบไม่เข้าเข้า bet ห้าสิบเว้ย เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเอาจริงวันนี้ นี่ทุนสามร้อย เออสวยดอกนี้ เน้นๆ อืม ยังได้ต่อครับทุกคน ยังได้ต่อครับ สวยๆอืมคิว ได้อยู่ ได้อยู่ สิบเอ้ย เอ้ยสิบแถวแรกมาดิสิบแถวแรกมาดิ ไอ้ เสียดายว่ะ อืมพันสองพันสาม เฮ้ย คูณแปดเออยังได้ต่อ สวยสวย สวยสวย สวยสวยนะแถวหนึ่งแถวสองสวยสวยนะมึงสวยสวยนะ เออยังได้อยู่ครับ มือถือ เอาอีกแล้วไอ้เครื่องเวนนี่อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยได้อยู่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  โอ้โห ห้านาทีอะทุกคนประมาณห้านาทีหกนาทีอะ ไอ้ยี่หกพันอะ <laughs> อย่างโหด เออเข้ามา แหมนี่ถ้าเกิดผมได้ไอไอเขาเรียกว่าอะไรไอตัวผู้ชายอะไอคนไอวิศวะ เขาเรียกอะไรไม่ไม่แน่ใจอะ นึกภาพดิคูณสิบหกอะจะได้เท่าไหร่อะขอแค่สามตัวก็พอไม่ต้องขอมากขอสามตัวพอ ให้มันเรียงกันแค่สามตัว คูณสิบหกอะรู้เรื่องอะ เออยังได้อยู่ คิวแถวแรก เอ้ยให้พอได้ชื่นใจหน่อยลูก เจแถวสาม เฮ้ย เออเออ เฮ้ยถึงหมื่นปะเนี่ย ถึงหมื่นปะเนี่ย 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 เออถึงหมื่นว่ะทุกคนไอ้เหี้ยแตกหมื่นเอ้ย แตกหมื่นว่ะ แตกหมื่นว่ะทุกคน ทุนสามร้อย เสร็จเอ้ยทุนสามร้อย ไม่ถึงสิบนาทีครับ ไม่ถึงสิบนาทีครับทุกคน หมับเข้าให้ แปดพันห้า อย่างนี้ต้องขึ้นแล้ว ถามว่าหยุดได้ไหมหยุดได้ครับ แต่ผมไม่หยุดผมไปต่อ คือ ถ้าเกิดมันได้มันจะมันจะแตกมากกว่านี้อันนี้คือความคิดผมนะ คือถ้ามันจะแตกมากกว่านี้ก็คือให้มันแบบแม่งเวอร์ไปเลยอะนึกออกไหมให้แตกแบบเป็นตำนานไปเลยอะเออ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะสุดท้ายแล้วมันจะไม่แตก คือผมก็ไม่ คือผมก็ คิดแค่ว่าเรามาทุนสามร้อยอะนึกออกไหม เออเรามาทุนสามร้อยอะทุกคน คือต่อให้เราหยุดที่สุดท้ายเหลือพันหนึ่งแม่งก็ยังได้กำไรเว้ย เออ เพราะฉะนั้น อย่าดราม่านะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกแบบว่ากูรูอะ ไอ้โหโง่ไม่ยอมหยุดนู่นนี่นั่น เฮียอยากจะบอกว่า จังหวะดูกับจังหวะเล่นไม่เหมือนกัน feel มันคนละ feel กันเลยเพื่อน เคแถวสามอะ หมับเข้าให้ ต่อปะ เออโหไม่ได้ต่อ นี่ถ้าเข้า free spin bet ร้อยนะมึงเอ้ย รู้เรื่องเลย เอ้ย เฮ้ยเข้าดีมากเลยนะเอาจริง เข้าดีมากเลยนะ เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมอะจนถึงตอนเนี้ย คือแบบแม่งมาดีมากอะ ยังไงเออ เอ้ยสวย เออโอ้โหเข้าโคตรดีอะทุกคน แต่ยังไม่ยังไม่ได้ไอคือจ่ายหมดทุกตัวแล้วเหลือแค่ไอตัวผู้ชายกับไอที่มันเป็นตู้เนี่ย เป็นตู้หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ที่เหลือจ่ายหมดแล้วนะเกมเนี้ย วันนี้หมายถึงวันนี้จ่ายหมดแล้วเหลือแค่ไอสองตัวนั้นนะที่ยังไม่ได้ โอ้สามแถวเหมือนกันดิ เหมือนกันดิโอ้โหดอกนี้หนัก ดอกนี้หนัก บอกเลยดอกนี้หนัก หมับสองพันแปดครับทุกคน อือหือเน้นเน้น เน้นเน้นเลยลูกเพี้ย หมับสามพัน โอ้ย เชี่ยอยากเห็นฟรีอยากเห็น free spin ติดหนึ่งร้อยว่ะ อยากเห็นเข้า free spin หนึ่งร้อยว่ะทุกคน เอ้ยอยากรู้ อยากรู้ก็ต้องตามไปดู ถ้าเข้า bet ร้อยมันจะได้เท่าไหร่วะ มาขึ้น bet สองร้อยเลย bet ร้อยแม่งช้าว่ะ เผื่อมันจะเข้า เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอย่างเงียบดิเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบคิว โอ้โห เอออย่างเงียบอย่างเงียบ แม่งพอขึ้น bet สองร้อยแล้วเงียบเลย เอ้ย สวยๆสามตัวเหมือนกันได้ไหม เออสองตัวโอ้สองตัวอีกแล้ว หนักอีกแล้วครับดอกนี้ หนักอีกแล้วครับอือหือสามพันสามทุกคน โหดจังวะเฮ้ย โหดจังวะเฮ้ย โอ้โหสามพันสาม บ้าบอ โอ้โหเข้าดีจัดอะ โอ้ โอ้โหได้ต่อด้วย อยากได้ตัวแพงสักทีอะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เรากำไรอยู่ หมื่นสาม ทุนสามร้อย ทุนสามร้อยจริงๆอะ เออ ผมว่าผมขึ้นเบ็ดอีกดีป่าวะ ทุกคนคิดว่าไง คือตอนนี้ใจแม่งไป คือใจมันไปแล้วอ่ะ นึกออกไหม เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ผมควรจะหยุดคลิป ได้แล้วนะ แต่มันอยากรู้ว่ะ อืม ไหนๆวันนี้มันมาขนาดนี้แล้ว เอาให้มันสุดดีไหม อยากขึ้นเบ็ดมากเลยนะ เฮ้ย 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 อึ๊บ ไป เบ็ดสี่ร้อยไปทุกคน มา ชั่วโมงนี้ ใจมันต้องแบบ ไอ้นี่ละ ใจมันต้องไปละ อย่าหวั่นไหวด้วย อย่าหวั่นไหว มา เฮียทุนสามร้อยเล่นเบ็ดสี่ร้อยอ่ะ สุดยอดปะล่ะ โหดปะล่ะ เฮ้ย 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 สวยๆหน่อยลูกมา โอ้โห มาลดก่อนลดก่อนเฮียลดก่อน ไม่แป๊บเดียวหมดไป แป๊บเดียวหมดไปกี่พันอะ หมดไปแปดเก้าพันแล้วอ่ะเมื่อกี้จากหมื่นเท่าไหร่อ่ะ โอ้สองแถวอีกแล้ว โอ้สลับด้านได้ไหมเอาตัวแพงไปอยู่ข้างหน้าได้ไหม โอ้โห คือพอมันเริ่มขึ้นเบ็ดสูงอ่ะมันจะคืออารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับกับแบบ เวลาได้สองสามพันน่ะนึกออกไหม เออมันเป็นมันเป็นแบบนี้จริงนะ คือใคร ใครไม่เป็นไม่รู้นะแต่ผมเป็นนะ คือจากทีแรกอ่ะมาจากทุนสามร้อยใช่ไหมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแค่แบบเข้าสักห้าหกร้อยก็ว้าวแล้วนะแต่พอมันยิ่งเข้าเยอะเข้าเยอะเราเริ่มชินชาเว้ย เนี่ยเหมือนเข้าแค่พันพันสองพันห้าเนี่ยเฉยๆแล้วนะ มันต้องไปแบบสามสี่พันอะถึงจะแบบดีใจ <laughs> อุ้ย ชิบหายเหลือหกพันแล้วเว้ย โอ้ยมาหน่อยดิ มาหน่อยดิมาหน่อยดิ มาหน่อยดิลดเบ็ดแล้วเนี่ยเหลือสองร้อยแล้วเนี่ย ลดเหลือเบ็ดสองร้อยแล้วเนี่ย คือถ้าคลิปนี้นาน <coughs> คือถ้าคลิปนี้มันนานไปหน่อยก็ ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ใครจะเลื่อนไปแบบเร็วๆก็แล้วแต่แต่ถ้าใครดู จนจบก็ขอบคุณมากครับ <coughs> เฮ้ย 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 เหลือห้าพันแล้วนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยยังเหลือสี่พันแล้ว เฮ้ย ไม่สนุกแล้ว ไม่สเออ โอเค สวย สวย สวยครับ มาอีกไหม อืม มาอีกไหม โอเค โอ้โห เอ โอ้โห เขายังชั่ว ไม่กล้าขึ้นเบ็ดสี่ร้อยเลยเนี่ย ทีเนี้ย กูหลอนไปเลยเนี่ย สิบ โอ้ กลายเป็นหลอนไปเลยผม ผมไม่กล้าขึ้นเลยทีเนี้ย เออ free spin เข้า bet สองร้อยก็ได้มาลูกมา bet สองร้อยก็ได้มา จริงๆได้แล้วควร โอ้โห ไม่ควรอยู่นาน ได้แล้วจังหวะได้ต้องรีบถอย ไม่ควรอยู่นาน ยิ่งนานยิ่งเสี่ยง โอ้โห มาลดเหลือ bet ร้อยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่เป็นไร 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 อย่าเพิ่งแผ่ว อย่าเพิ่งแผ่ว free spin มาหน่อยดิ free spin มาหน่อยดิ เหี้ยเหลือสามพันแล้ว เหลือสามพันแล้ว เอ้ย เหลือสามพันแล้ว มาหน่อยดิ free spin โอ้ย เออ เอแถวแรก เอแถวแรก ไอเอแถวแรก โอ้โห โอเค สี่พัน สวยๆ ดอกนี้ เออ มา bet สองร้อยไป มันต้องดึง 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 มาหน่อยดิอะ ต้องแลกแล้วทุกคนชั่วโมงเนี้ย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เค เจแถวสาม เฮ้ย โอ้โหแม่งจะยี่สิบนาทีแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไอ้เอ้ย เอ้ย bet สี่ร้อย ไอ้ชิบหาย อุ้ยเหลือไม่ถึงพันแล้วอ่ะเหลือพันเดียวแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยจากหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะโอ้โห ขึ้นสุดลงสุดจริงอ่ะวันเนี้ย โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นไปถึงนู่นนะ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไป ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปเลย เฮ้ยโดดอกนี้หนัก โอเค โอเค นี่อย่าถ้าเข้า free spin bet สี่ร้อยนะ ไม่อยากจะนึกภาพทุกคน พอดูต้องพูดแบบนี้เดี๋ยวแม่งเข้า นี่ถ้าเข้านะ ถ้าเข้า free spin bet สี่ร้อยนะ มันจะได้เท่าไหร่ ถ้าเข้านะ ยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก สวยจัด หมับเข้าให้ สองพันสี่ร้อย ต่อเปล่า ต่อหรือเปล่า ฮึบ โอ้โห สามพันห้าร้อย ครับโอเคฟื้นคืนชีพแล้ว ฟื้นคืนชีพแล้วครับทุกคน ตัวแพงมาดิ โอ้โหตัวแพงไม่เข้าเลยวะ ตัวแพงไม่เข้าเลย เออ เฮ้ยมามาทุกคนมาไอ้เหี้ย bet สี่ร้อย มา มา เออ มา เช็ดเค bet สี่ร้อยเหี้ย free spin เข้า bet สี่ร้อย โอ้ย โอ้ย อันนี้คือต้องแบบ หมื่น up อะต้องหมื่นห้า up อะ คือถ้าเกิดต่ำกว่านั้นอะแสดงว่าเกลือหรือว่าน้อยกว่ามาตรฐาน คือต้องหมื่นห้า up อะทุกคน มาดิโชว์ศักยภาพหน่อย โชว์ศักยภาพหน่อย เออ ดูดิแค่เข้าธรรมดาก็เกือบพันแล้วอะ เอ้ย โอ้โห สามพันสองครับทุกคน คิวแถวแรกมา หืม สวยๆดิ เฮ้ย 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 น้อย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  โอ้โห น้อยน้อย น้อยน้อย อืม เฮ้ย โอ้โห สุดท้ายแม่ง ไอ้เหี้ยเป็ดสองร้อยยังได้มากกว่านี้อีก โอ้โห เหนื่อยเลยแบบเนี้ย เอาเป็นว่าผมหยุดที่หมื่นหนึ่งแล้วกัน เออ อยากเห็นก็ได้เห็นครับผม free spin bet สี่ร้อยนะ อยากเห็นก็ได้เห็นแต่ผิดหวังครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ เกลือ อ่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อาจจะนานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากครับผม หวังว่าหวังว่าจะได้ความสนุกไปไม่มากก็น้อยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแจ็ค แฮมเมอร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ